สังคมไทยในยุคสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงในทุกมิติตลอดเวลา ครูถูกคาดหวังจากสังคมในการทำหน้าที่ที่เป็นเบ้าหลอม แห่งการผลิตทรัพยากรมนุษย์ ให้เป็นทั้งคนดี คนเก่ง และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในสังคม บนเส้นทางของครูจะต้องทุ่มเทแรงกาย แรงใจเป็นอย่างมากในการทำงาน เพื่อให้ลูกศิษย์ของตนประสบผลสำเร็จในชีวิต รวมทั้งต้องช่วยเหลือดูแลนักเรียนอย่างต่อเนื่อง จนเกิดการยอมรับจากสังคมว่าเป็นครูผู้มีอุดมการณ์และจิตวิญญาณครู ดาบตำรวจดนัยภูเขาใหญ่ ครูใหญ่ ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านเลพาสุขี ตำบลแม่ตื่น อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก
ก็เป็นคนแบบจิตใจดีนะคะ อย่างถ้าเป็นคนอื่นนี่คงจะไม่มาอยู่นานขนาดนี้ค่ะ
ท่านจะพูดเสมอนะครับว่าโรงเรียนของเราอยู่ในถิ่นทุรกันดารเรามาจากคนละที่แต่ว่าเราต้องอยู่กันแบบครอบครัว
ลูกศิษย์ทุกคนจะรู้ว่าดุ แต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้เรารู้ว่าการที่ครูดุมันทำให้เรามีระเบียบวินัยมันทำให้เราแบบเดินทางที่ถูกต้องครับ
ครูใหญ่ก็ช่วยให้บ้านหนูมีสัญชาติไทยค่ะ
มีความเสียสละนะครับทุ่มเทมากคนหนึ่งครับ
เมื่อก่อนในข้อก็ไม่พอกินเนาะครูใหญ่ช่วยให้ยื้อข้อที่โรงเรียน
นายธีรทัศน์ อัครชัตรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบสาม จังหวัดสุรินทร์
ทำงานกับผอ.นี่ทำงานหนัก แต่ประสบความสำเร็จ เราได้ความสนุก
จากโรงเรียนบ้านนอกธรรมดานะครับ ที่ไม่มีใครรู้จักโนเนมแต่ณตอนนี้คือเป็นที่รู้จักของจังหวัดนะครับ
การพูดของท่านนะครับเปรียบเสมือนพ่อครับ
ถ้าพูดถึงการความจริงจังของท่านผู้อำนวยการนะคะพูดคำไหนก็คือคำนั้นนะคะ ถ้าพูดจะทำก็คือทำให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ท่านเป็นแบบอย่างในทุกๆด้าน ท่านจะไม่ชอบออกไปข้างนอก ท่านจะชอบอยู่ในโรงเรียน
ท่านสามารถที่จะโน้มน้าวจูงใจเด็กให้เกิดการเรียนรู้ได้ดีขึ้น เด็กมีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้น
ท่านเป็นคน นิสัยร่าเริงและก็สามารถคบกับเด็กได้
นายชัยศักดิ์ภูมูล ครูชำนาญการ โรงเรียนอุดมศิษย์ศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต แปด ได้นำแนวคิดในการสร้างโอกาสทางการศึกษา ด้วยการเข้าถึงพื้นที่ โดยนำวิธีหนึ่งโรงเรียนสามระบบ เข้ามาแก้ปัญหาการลดการออกกลางคัน ด้วยกระบวนการชายขอบโมเดล สร้างโอกาสให้กับเด็กนักเรียนในถิ่นทุรกันดาร
เป็นคนที่เข้าได้กับทุกคนนะครับ ผมก็รู้สึกว่าคนแบบนี้จะทำงานกับชุมชนได้ดี
เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นมาก เวลาที่ทำงาน
พี่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความเสียสละค่ะ ก็เสาร์อาทิตย์จันทร์ถึงศุกร์ทำงานเลิกเย็นตลอด
ตั้งแต่หนูเข้ามานี่ครูเขาจะไปเยี่ยมบ้านทุกปีค่ะ
ต้องเดินเอาค่ะ ถ้าเป็นหน้าฝนนะคะ
ต้องเดินไป
กว่าเราจะไปถึงจะแกนี่ก็ เราก็ต้องมีข้ามน้ำขึ้นเขา
ต้องข้ามสิบสามห้วยอ่ะ ก็จะถึงหมู่บ้านเกาะสะดง
เข้าถึงหมู่บ้านและชุมชนที่เด็กอยู่ครับ แล้วเขาใจใจเขาเต็มร้อย
นายประจักษ์ชูศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลปัตตานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่ง
สิ่งหนึ่งที่ทุกคนสัมผัสได้ในความเป็นผอ.ประจักษ์ก็คือท่านไม่ถือเนื้อถือตัวค่ะ
เป็นกันเองสุดๆเลยครับ
ผอ.ก็จะยิ้มรับนักเรียนด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ
เป็นคนใจดีมาก ผมไม่เคยเห็นผอ.ดุใครเลยครับ
ทุ่มเทในเรื่องของความเสียสละโดยเฉพาะเรื่องเวลานะมุ่งมั่นทำผลประโยชน์
ความมุ่งมั่น ความเสียสละ การคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน ท่านผอ.ประจักษ์นี่ ทำงานนะผมว่าทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมง
ความทุ่มเทนะท่านเป็นคนที่ทุ่มเทมาก
ท่านเป็นคนที่วางเป้าหมายหรือกำหนดวิธีการทำงานที่ชัดเจนมาก